ใครจะคือผู้ชนะนะคะ ดูใครจะชนะ ใครจะเหลือเป็นคนสุดท้ายนะคะ เหลือใครเหลือใคร อ้าวอ้วนอ้วนแพ้เหรออ้วนน่ะ อ้วนยังแพ้เหรอครับ หมดยัง <laughs> โอ้โห เหลือใคร เหลือใคร โอ้โห เหลือคุณนาย คุณนายเป็นผู้ชนะนะคะวันนี้ คุณนาย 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 คุณนายชนะเลิศ อือฮะ อะไรอ้วน ว่าไง ว่าไง ไงครับ อือหือวันนี้คุณนายนะคะ เป็นผู้ชนะ คุณนายของเรานี่เอง โอ้โหผู้เหลือรอดคนสุดท้าย วันนี้ทำไมอ้วนแพ้ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่อ้วนครับ ให้สัมภาษณ์หน่อย ทำไมอ้วนแพ้ครับวันนี้ ทำไมอ้วนไม่สู้คุณนายครับ ฮะ